สวัสดีครับ ผมตินนะครับ และขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel TH Cars ครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ Volkswagen Golf R Generation ที่ 6 หรือว่า Golf R Mark 6 นะครับ ซึ่ง Volkswagen Generation นี้เนี่ยผลิตตั้งแต่ปี 2009 จนถึงปี 2016 Volkswagen เขาได้เปิดตัวครั้งแรกในปี 1974 นะครับ แล้วมันก็เป็นรถ Hot Hatchback ที่ประสบความสำเร็จมาก แล้วก็โด่งดังทั่วโลกเลยนะครับ และคนก็นิยมเล่นกันเยอะมากเลย จริงๆ แล้ว Volkswagen เนี่ยมันมีหลายรุ่นมากเลยนะครับ แต่พวกรุ่นหลักนี้ก็มีเป็นธรรมดา ดีเซล GTI แล้วก็ Golf R คันนี้นะครับ ซึ่ง Golf GTI เนี่ยจะเป็นรุ่นที่มีชื่อเสียงมากที่สุดนะครับ เพราะมันเป็นรถ Hot Hatchback คันเล็กๆ ขับหน้า แต่ขับสนุกแล้วก็ขับดีมากนะครับ พร้อมกับมีราคาที่น่าเข้าถึงมาก ส่วน Golf R คันนี้จะเป็นรุ่นที่เน้นไปทาง performance มากกว่านะครับ มันจะมีแรงม้าที่เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกัน แล้วก็มีระบบขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับ
มาเริ่มที่ดีไซน์นะครับ Golf R เนี่ยมันจะมีดีไซน์ที่ดูบ้านๆหน่อย ไม่ได้ดู aggressive มากเหมือนกับคู่แข่งคันอื่นๆ ในกลุ่มนี้นะครับ แต่ performance เนี่ยมันก็ไม่ได้แพ้กันเลย กันชนหน้าเนี่ยมันก็จะมีดีไซน์ที่ aggressive กว่า Golf ธรรมดาหรือว่า Golf GTI ด้วยนะครับ พวกนั้นเนี่ยมันจะมีกระจังหน้าที่เป็นสีดำล้วนเป็นแถบยาวๆเลยนะครับ แต่พอมาเป็น Golf R เนี่ยมันจะมีเส้นสีตัวถังอยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ซึ่งผมว่าแบบนี้มันก็ดูดีขึ้นเยอะเลย แล้วก็ feeling คล้ายๆกับ Porsche 992 ธรรมดา แล้วก็ Package Sport Design นะครับ ข้างล่างตรงนี้มันก็เหมือนมีลิ้นเล็ก ๆ ที่ยื่นออกมานิดนึงนะครับ แต่ลิ้นสีดำอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นแค่ของแต่งเฉยๆ ส่วนตรงนี้ก็มีเป็น daytime running light อยู่นะครับ และตรงตะแกรงตรงนี้ก็มีโลโก้ตัว R อยู่นะครับ ซึ่งก็บ่งบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็น Golf R ข้างๆนะครับ จุดเดียวที่ต่างจากกอล์ฟธรรมดาเลยคือ Golf R เนี่ยมันจะมี side skirt สีขาวอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าชิ้นสีดำตรงนี้มันไม่ใช่นะครับ อันนี้มันก็เป็นแค่ของแต่งเหมือนกัน เราสามารถเลือก Volkswagen Golf R ได้เป็น 3 ประตูหรือว่า 5 ประตูนะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยก็เป็นรถ 5 ประตู ซึ่งมันก็ใช้งานจริงได้มากกว่านะครับ ไม่ต้องพับเบาะหน้าให้คนข้างหลังเนี่ยเขาออก แล้วผมว่าเป็น 5 ประตูมันก็ดูดีกว่าเป็น 3 ประตูด้วยนะครับ ตัวถังของคันนี้มันก็ต่ำกว่า Volkswagen Golf ธรรมดาด้วยนะครับ มันต่ำกว่ารุ่น GTI ตั้ง 25 มิลเลยนะครับ แถมเบรกก็ใหญ่กว่าด้วย และแคลิเปอร์เนี่ยมันก็เป็นสีดำแล้วก็มีโลโก้ตัว R อยู่นะครับ มันไม่ใช่แค่ performance ทางตรงที่ดีขึ้นอย่างเดียว แต่ว่าการเบรกกับ handling มันก็ดีขึ้นด้วยนะครับ ข้างหลังมันก็มีอยู่ไม่กี่จุดที่แตกต่างเหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยคือ Golf R เนี่ยมันมี diffuser สีดำตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ดูรถคันนี้ดูสปอร์ตขึ้น แล้วก็ดูเหมือนรถแข่งมากขึ้นด้วย แต่ diffuser อันนี้เนี่ยมันคงไม่ได้ใช้งานจริงนะครับ เพราะมันเป็นแค่พลาสติกและชิ้นส่วนมันก็จบอยู่แค่ตรงนี้นะครับ ส่วนท่อนะครับมันก็ย้ายมาอยู่เป็นท่อคู่ตรงกลางครับ ซึ่งก็เพิ่มความสปอร์ตเหมือนกัน กันชนหลังมันก็ต่างจากรุ่นธรรมดานะครับ รุ่นอื่นเนี่ยมันจะมีที่สะท้อนแสงสีแดงอยู่บนกันชนนะครับ แต่พอมันเป็น Golf R เนี่ยที่สะท้อนแสงมันย้ายมาอยู่ตรง diffuser แทนนะครับ ไฟท้ายของ Golf R มันก็จะมีดีไซน์ที่ไม่เหมือนรุ่นอื่นเหมือนกันนะครับ มันจะดูเหมือนเป็นไฟ 3 มิติมากขึ้นนะครับ แล้วผมว่ามันก็ สวยขึ้นเยอะเลยนะครับ สุดท้ายมันก็มีโลโก้ตัว R อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ รวมแล้วมันก็มีดีไซน์ที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ ไม่ได้ต่างจากกอล์ฟธรรมดาไปเยอะมาก แล้วมันก็ไม่ได้ดู aggressive หรือว่าเวอร์มากเหมือนคู่แข่งคันอื่นๆใน segment นี้นะครับ อย่างเช่น Ford Focus RS Honda Civic Type R อะไรแบบนี้นะครับ แต่ยังไงมันก็ดู aggressive กว่า Golf ธรรมดาเยอะเลยนะครับ ดูไกลๆก็รู้ว่าคันนี้เนี่ยเป็น Golf R คันนี้นะครับก็เป็น Volkswagen Golf Generation ที่ 6 แต่ว่ามันเป็น Golf R Generation ที่ 3 นะครับ และ Golf R รุ่นก่อนๆเนี่ยมันจะมีชื่อว่า Golf R 32 เพราะมันใช้เครื่อง V6 ขนาด 3.2 ลิตรนะครับ แต่พอเปลี่ยนมาเป็น Golf R รุ่นนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนมาใช้เครื่อง 2 ลิตร 4 สูบเทอร์โบแทนนะครับ เข้าเครื่อง EA 113 มาจาก Golf Generation ที่ 5 นะครับ มาทำให้บล็อกเนี่ยแข็งแรงขึ้น ใส่ฝาสูบใหม่ เปลี่ยนลูกสูบกับก้านสูบ แล้วก็ใส่หัวฉีดที่ดีขึ้น นอกจากนี้มันยังได้รับเทอร์โบใหม่ด้วยนะครับ พร้อมกับอินเตอร์คูลเลอร์ใหม่ที่จะต้องมาต่อสู้กับความร้อนที่เพิ่มขึ้น แม้ว่าเครื่องเนี่ยมันจะเล็กลงแต่แรงม้ามันเพิ่มขึ้นนะครับ เดิมๆแล้วคันนี้ก็มีอยู่ 266 แรงม้า แล้วก็แรงบิด 350 นิวตันเมตร แต่คันนี้เนี่ยถูกจูน stage 2 มาแล้วนะครับ มันก็มีอยู่ประมาณ 350 แรงม้าได้ และเครื่องนี้เนี่ยมันแข็งแรงมากเลยนะครับ มันมีคนเคยทำ 6-700 ม้ามาแล้วนะครับ เครื่องนี้มันก็อยู่ควบคู่กับเกียร์ Dual Clutch 6 Speed หรือที่ Volkswagen เขาเรียกของเขาว่า DSG นะครับ ซึ่งเกียร์เนี่ยมันก็เปลี่ยนเร็วมากเลยนะครับ ผมว่ามันเกือบเร็วเท่า PDK ของ Porsche ได้เลยล่ะครับ นอกจากนี้รถคันนี้เนี่ยยังเป็นรถที่ขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยนะครับ และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อในคันนี้ก็เรียกว่า 4 Motion ล้อหน้าเนี่ยมันก็ถูกขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลา แต่ระบบนี้เนี่ยมันจะส่งพลังไปข้างหลังเวลาเราต้องการนะครับ อย่างเช่น เวลาเราเข้าโค้งเร็วๆ แล้วมันจะ understeer หรือเวลาพื้นถนนเนี่ยมันลื่นนะครับ ถ้าเราดูข้างหลังรวมๆมันก็อาจจะดูเหมือนมันไม่มีที่เปิดฝาท้ายนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเราจะเปิดฝาท้ายเนี่ยเราต้องกดไปที่ครึ่งบนของโลโก้ แล้วก็ดึงตรงข้างล่างขึ้น เราต้องกดไปที่ครึ่งบนของโลโก้ แล้วก็ดึงข้างล่างลงมาถึงอันนี้มันจะเปิดได้นะครับ ผมว่าทำแบบนี้มันก็เป็นดีไซน์ที่ฉลาดมาก และทำให้ข้างหลังเนี่ยมันดู clean มากเลยนะครับ แน่นอนครับมันเป็นแฮชแบ็กมันก็ต้องใส่ของได้เยอะอยู่แล้ว ถ้าเราเปิดมาแบบนี้เฉยๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะใส่ของได้ 275 ลิตร แต่ถ้าเราเอาแผ่นปิดนี้ออกแล้วก็พับเบาะหลังลงไปเนี่ย ความจุก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 1,230 ลิตรเลยนะครับ ใส่กระเป๋าใบใหญ่ ๆ ได้สบาย และแน่นอนครับมันชื่อว่าโฟกอฟก็ต้องใส่ถุงกอล์ฟได้ด้วยนะครับ เข้ามาข้างในมันก็คล้ายๆกับโฟกอฟธรรมดาเลยนะครับ มันมีดีไซน์อยู่แค่ไม่กี่จุดเองที่ทำให้รถคันนี้เนี่ยมันดูสปอร์ตขึ้น เริ่มที่เบาะนะครับ คันนี้ก็มีออปชั่นเบาะที่เป็น bucket seat ซึ่ง bucket seat พวกนี้เนี่ยมันก็เป็นของ Recaro และมันก็ดีมากๆเลยนะครับ มันก็นั่งสบายใช้ได้นะครับ แต่มันก็จับตัวเราดีมากเลยเวลาเราเข้าโค้ง Support ข้างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงเกินไปนะครับ มันก็เข้าออกสบายพอสมควร แต่มันก็แข็งนิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะต้องปีนข้ามมันก่อนที่เราจะเข้าออกได้ นอกจากนี้ผมยังคิดว่าเบาะพวกนี้เนี่ยมันเท่มากเลยนะครับ และทำให้รถคันนี้รู้สึกสปอร์ตขึ้นเยอะเลย position ของเบาะมันก็ดีมากเลยนะครับ มันต่ำมากเลย แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือเบาะพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็น power นะครับเราก็ต้องปรับใช้มือเราอย่างเดียว ซึ่งมันก็อาจจะลำบากนิดหน่อย แต่ผมว่ามันก็ไม่เป็นไรอยู่ดีครับ เพราะนานๆทีเราก็ค่อยปรับที ขยับมาที่พวงมาลัยนะครับ ข้างใต้ของพวงมาลัยเนี่ยมันจะแบนหรือที่คนเขาเรียกกันว่าเป็นทรง D cut นะครับ ซึ่งมันก็จะเพิ่มความสปอร์ตให้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยนี้เนี่ยก็หุ้มด้วยหนังทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มี Alcantara เลย ซึ่งผมก็ชอบที่เป็นหนังแบบนี้มากเลยนะครับ มันก็จับสบายพอสมควรเลยนะครับ และตรงนี้เนี่ยมันก็มีเหมือนที่วางมืออยู่ ให้เราจับได้อย่างสบาย ขับนานๆ มันก็ไม่ได้ลำบากไม่อะไรเลยนะครับ สุดท้ายข้างล่างของพวงมาลัยมันก็มีโลโก้ตัว R อยู่นะครับ เราจะได้ไม่ลืมว่าเราไม่ได้ขับกอล์ฟธรรมดาอยู่ แต่เราขับ Golf R อยู่เลยนะครับ ที่หน้าปัดมันก็มีวงกลมอยู่ 2 วงกลมเหมือนรถทั่วไปนะครับ ข้างซ้ายก็เป็นที่วัดรอบเครื่อง ข้างขวาก็เป็นความเร็ว แต่ตรงกลางเนี่ยมันเป็นจอดิจิทัลนะครับที่สามารถแสดงข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับรถได้ แต่จอนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นจอดิจิทัลเหมือนรถสมัยใหม่นะครับ มันเป็นจอสีขาวดำอย่างเดียวเลยนะครับ มันก็อาจจะรู้สึกโบราณหน่อยเรโทรหน่อย แต่คันนี้มันก็เป็นรถที่ค่อนข้างเก่าแล้ว มันก็ไม่ใช่ข้อเสียที่ใหญ่มากนะครับ ขยับลงมาที่คอนโซลตรงกลางนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีที่วางแก้วอยู่ ซึ่งก็วางได้ 2 ใบเลยนะครับ และชิ้นตรงกลางตรงนี้นะครับ เราสามารถขยับมันได้ด้วย เพื่อทำให้ที่วางแก้วเนี่ยมันเป็นไซส์ใหญ่หรือว่าเล็กลงได้ ก็วางแก้วได้ทุกแบบเลยนะครับ ซึ่งเป็นแบบนี้เนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นดีไซน์ที่ดีมากเลย แต่อย่างหนึ่งที่เป็นดีไซน์ไม่ค่อยดีนะครับ คือที่เสียบ AUX เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเราวางแก้วใบใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็เสียบสาย AUX มันก็อาจจะชนกันหน่อยนะครับ สาย AUX มันก็อาจจะหักได้หรือว่าแก้วมันก็อาจจะล้มได้นะครับ ไม่รู้ทำไมเขาวาง AUX ไว้ตรงนี้ไม่ขยับไปที่อื่นแทนนะครับ ขึ้นมาก็มีเกียร์นะครับ เหมือนที่ผมพูดไปแล้ว คันนี้ก็เป็นเกียร์ Dual Clutch 6 Speed นะครับ และตรงนี้ก็มีเกียร์ S หรือว่าเกียร์ Sport อยู่นะครับ และอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเนี่ยคือเวลาเราเข้าเกียร์ Sport รอบเดินเบาเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ปกติแล้วเวลาเราอยู่เกียร์ D มันจะเดินเบาประมาณ 800 รอบได้ แต่พอเราใส่เกียร์สปอร์ตเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นประมาณ 1,200 นะครับ ซึ่งเวลาเราจอดอยู่นิ่งๆ มันก็อาจจะน่ารำคาญนิดนึงนะครับ ผมไม่ค่อยชอบดีไซน์แบบนี้เลย ถัดมามันก็มีช่องเก็บของเล็กๆนะครับ แล้วก็ปุ่มตรงนี้ ซึ่งมันก็มีปุ่มเปิดปิด traction control ปรับโช้คให้เป็น comfort หรือว่า sport แล้วก็ที่เปิดปิด parking sensor ด้วยนะครับ ขึ้นมาก็มีที่ปรับอากาศตรงนี้ แล้วก็จอ infotainment นะครับ และจอนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มี touch screen ไม่ได้มีฟังก์ชันเยอะอะไรมากนะครับ มันก็รู้สึกค่อนข้างเก่าหน่อย ผมว่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยล่ะครับ มาข้างหลังมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เบาะเนี่ยมันก็เป็นกึ่ง bucket seat เลยนะครับ ตรงที่นั่งกับที่พิงมันก็จะเป็น Alcantara และตรงรอบๆเนี่ยมันก็จะเป็นหนังเหมือนกับข้างหน้าเลยนะครับ แถมมันยังมี support ตื้นๆอยู่ข้างๆตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าคนขับเนี่ยสามารถพาซิ่งได้ถึง 4 คนเลยนะครับ แต่ที่ข้างๆมี support แบบนี้ก็หมายความว่าตรงกลางเนี่ยมันก็อาจจะนั่งลำบากหน่อยนะครับ ที่ข้างหลังเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ข้างบนเนี่ยจริงๆมันก็มีที่ แต่ที่ตรงเข่ามันก็มีค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับ เพราะรถคันนี้มันเป็นรถที่ค่อนข้างสั้น และเบาะ bucket แบบนี้มันก็ หนาด้วยนะครับ มันก็อาจจะนั่งลำบากหน่อยเวลาเราอยู่ข้างหลัง ตรงกลางตรงนี้เราก็เปิดออกมาได้นะครับ เพื่อวางแขน และนอกจากนี้ตรงนี้เนี่ยมันก็ยังเปิดออกมาได้อีกนะครับ เพื่อเราต้องหยิบของข้างหลัง หรือว่าวางของยาวๆเข้ามาผ่านตรงนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาขับ Golf R แล้วนะครับ อย่างแรกเลยเกียร์มันเปลี่ยนไวมากๆเลยครับ และขับเป็นโหมดเกียร์ธรรมดาก็สนุกมากด้วย แรงมันก็ดีนะครับ ถ้าเราเหยียบไปมันก็จะทดเกียร์ให้อย่างเร็ว แต่มันก็มีturbo lag อยู่นิดหน่อยนะครับ ก่อนที่แรงเนี่ยมันจะมาจริงๆ แต่พอแรงมันมาแล้ว มันก็ดึงเราหัวเกือบติดเบาะเลยล่ะครับ เวลาเราเหยียบไปเนี่ยเข็มรอบเครื่องมันก็ขึ้นเร็วมากเลยนะครับ เกียร์1เกียร์2นิดเดียวมันก็เปลี่ยนเกียร์แล้ว และแม้ว่าเราจะอยู่โหมดเกียร์ธรรมดาพอมันเกือบถึง red line รถมันก็เปลี่ยนเกียร์ให้เองครับ เราไม่สามารถให้รอบมันเด้งที่ red line ได้ มาที่พวงมาลัยนะครับ มันก็มีน้ำหนักที่ดีใช้ได้เลยนะครับ แต่ผมว่า feeling ของมันเนี่ยมันไม่ได้ดีเท่าไหร่ มันไม่ได้คมมาก เข้าโค้งก็รู้สึกเหมือน มันไม่ค่อยตอบสนองเท่าไหร่อะครับ แต่การเข้าโค้งก็ใช้ได้นะครับ มันเป็นรถขับ 4 การเกาะถนนมันก็ดีอยู่นะครับ บางครั้งมันก็มี understeer นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราปิด traction control เนี่ย มันก็มีแรงพอที่จะทำให้ข้างหลังท้ายออกได้นะครับ ใช้งานทุกวันมันก็ได้นะครับ มันเป็นรถที่ขับง่ายมากเลย ทัศนวิสัยก็ดีนะครับ แต่ข้อเสียอย่างนึงคือมันมองข้างหลังยากนะครับ เพราะว่าเบาะ bucket seat พวกนี้เนี่ยมันหนามาก แล้วก็บังสายตาเราได้เยอะเหมือนกันนะครับ รวมแล้วมันก็เป็นรถที่ไม่ได้ดีเด่นมากนะครับ แต่มันก็ใช้ได้เลยครับ
และตอนนี้รีวิว Volkswagen Golf R Generation ที่ 6 ก็จบลงแล้วนะครับ ใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ